เสร็จแล้วอันนี้เก็บไว้เลย
แล้วใจใจนี่เหลือนี่
ไม่ใช่เนี่ยสองอันนะไม่ใช่ถุงเล็กสองอัน
ใจสองอันใจสองอันนี้ไม่ต้องเหยื่อใจหรอเหยื่อปลอม
อย่าปอบจะทำอย่างป่ามันจะกินอย่าปอบ
นี่นี่ใจเหยื่อปกติเหยื่อ เอาไปจะอีไปหน่อยใส่ถุงกันไป นี่ครับผม เราจะใช้สองตัวนี้ตกปลาที่บ้านลุงศรีนะฮะ เราไปเจอนะฮะ ตอนนี้รอพี่ปลื้มลงมานะครับผม ก็เตรียมอุปกรณ์อะไรรอเรียบร้อย ต่อกันอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยมาละ เตรียมเหยื่อ
เตรียมของ อุปกรณ์ข้างในก็จะเล่นๆอย่างนั้นทุกคนมองข้ามไปเลย
เรามาเตรียมเหยื่อกัน
เหยื่อมีอยู่แล้ว ไฮเกรด
ว้าว นะเราเขาไม่ได้จ่ายนะครับ
อาหารตกปลาทั่วไปเลยนะครับมี
เราเอาไปปั้นๆเอา
นี่ก็เป็นไฮเกรดอาหารปลาดุก นี้เราจะทุ่นเนาะ
บ่อผลึกเหรอ
ไม่ลึก ไม่ลึกมากก็ใช้ทุ่นประมาณเล็กๆไม่ต้องใหญ่
ได้แน่นอนไหมเนาะ
น่าน่าจะได้น่าจะนะ
<laughs> บ่อเขามีปลาเยอะขนาดนั้นไม่ได้ก็
ใช้ทุ่น
ทุน
ถ้าเขาลึกก็ เดี๋ยวจะให้ออมใช้ สองตัวนี้นะครับผม ทุ่น ก็มันมีตัวยาวอีกตัวหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าทุ่นยาวหายไปไหน โดนขโมยไปแล้ว ซื้อมาสามสิบ เข้าศอกอ่ะ
หลายคนอาจจะคิดว่าทำไมพี่ออมกับพี่ปลื้มมาอยู่รวมกันบ่อยจังเลยนะครับผมไม่กลัวเหรอ กลัวนะครับผมแต่พี่ออมกับพี่ปลื้มมีผลตรวจ เอ ที เค เรียบร้อยแล้วนะฮะใช่ไหม อ่า
ไม่มีไม่มี
คือพี่ออมกับพี่ปลื้มตรวจ เอ ที เค กันทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับผมก่อนจะมาหากันก็ก็ตรวจมาอยู่แล้วนะครับผมพบว่าไม่เป็นก็ถึงมาได้นะฮะไม่ใช่ว่าสักจะมาก็มานะครับ
ทุกอาทิตย์ แย่เข้าไปในน้ำตาแตกตลอดเลยครับผมรู้ผู้ชายน้ำตาไม่เคยแตกให้กับใครนะครับ เจอที่ตรวจไปปุ๊บ
เลยนี่นะฮะเราใช้อันนี้ เราใช้ อันนี้นะครับคันรอกเป็นรอกสปินนิ่งอันเล็กนะครับผมเพื่อที่มันจะได้ดึงง่ายขึ้นมันจะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะทุกคนเห็นไหม
ลอกสปินนิ่งอันเล็ก เนี่ยคราวนั้นที่เรารีวิวยังไม่ได้ทดลองให้
เออ
ให้ดู จัดไปคลิปนี้ อันนี้คันเล็กก่อนเดี๋ยวลอกตัวใหญ่อีกคลิปนึง
นี่นะครับทุกคน ไอพี่
ก็บ่อ
กล้องมันก็อยู่
บ่อเขาน่าจะไม่ลึกผมก็เลย
ก็ใช้ทุ่นประมาณเบอร์นี้นะครับผมเบอร์สามนะฮะ
ครับ
เบอร์เล็กๆนะครับผม
แล้วก็ชิ่งหน้าครึ่งนึงลดลงมาเพราะว่าบ่อเขาผมว่ากะระยะนะน่าจะไม่ลึก
เออนะฮะ
ก็เลยใช้ที่เป็นทุ่นเล็กๆเพราะว่าปลาเขามันน่าจะกินจม
แต่เราก็เอาไปเผื่อก่อนนะครับผมเผื่อมันลึกนะฮะเออแต่คิดว่าน่าจะไม่ลึกก็ใช้ตัวนี้เป็นหลักนะ
ใช่ใช่ ไป
ไป ไปเจอกันที่ร้านลุงสีเลย อ่ะทุน พ่อหอมมึงไงสัตว์ไม่ใช่ เอ ที เค อ่ะ
โอเคโอเค เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเก็บเนี่ย
กองกลางฮะถูกใจเนอะ
มามีมามีตะคอมมีตะคอมมีคอมมีคอม
อ่ะอันนี้พี่ปื้มต่อเองเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ถึงนาทีนะฮะ
นี่
สองอันเรียบร้อยนะครับผมแบบไม่ถึงนาที
เราต่อเราต้องเอาสายออกมาด้านหน้านะถ้าสายอยู่ด้านหลังมันจะวัดปลาไม่ค่อยติดเห็นไหมต้องอยู่ด้านหน้า
เออ
เวลาวัดอ่ะมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมเราก็ช่วงประมาณ
อ่า
สามนิ้วกับอีกครึ่งหนึ่ง
ครับผม
ชิงหน้านะ
เออ
ไป
โอเค
ตอนนี้นะครับทุกคนผมก็ ลงมาถ่ายก่อนออมนะเพราะว่า ผม เอ่อต้องเตรียมอาหารนะเดี๋ยวผมจะคุกเลยคุกคาที่บ้านนี่เลยครับผมเราไปเราก็ไม่ต้องเสียเวลานะครับทุกคนไป ตอนนี้ก็เป็นอาหารทุกคนนี่โอเคเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะผสมให้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะผสมสมเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าหน้าตาเป็นไงโอเคครับ อ่ะทุกคนผมใช้ไม่เยอะนะครับผมก็ใช้ไปประมาณนี้ที่ไปนะ โอเคเดี๋ยวผมจะไปผสมน้ำมาให้ดูนะครับทุกคนเราก็ได้แล้วเป็นอาหารก้อนแบบนี้เลย ก็จะเป็นแบบผงๆหน่อยนะเป็นเพิ่มผงๆหน่อยนี่ แต่ไม่เยอะมากก็ยังจับตัวเป็นก้อนนะครับ พอเวลาปั้นเนี่ยก็แข็งๆหน่อยเดี๋ยวผมไป ต่อที่ร้านลุงสีมันก็จะผุยๆหน่อยผมจะเอาน้ำหยอดเข้าไปอีก โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านลุงสีกันเลย
ไปทุกคนพี่ออมลงมาแล้ว นะฮะวันนี้เราได้มาบ้านลุงศรีกันแล้ว นี่ครับผม วันนี้น่าจะได้หลายคลิปกันอยู่นะฮะคราวนี้
สี่คลิป
เดี๋ยวพี่ออมจะมาแถลงการอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
ประมาณ
ก็รอรับชมกันนะครับผมว่าการแถลงการของพี่ออมจะเป็นอะไร นะครับ
แต่ไม่มีใครหายนะ
แต่ไม่ไม่มีใครหายไปจากช่องนะครับผมยังอยู่กันเหมือนเดิมนะฮะ
นี่ตัดภาพเลยไหม
ไปเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนถึงเลยแล้วกันนี่เจ้าของนะครับผม ชื่อลุงศรีนะครับเป็นเจ้าของบ่อปลาที่นี่
วันนี้ขออนุญาตมาตก
ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ ไป
เดี๋ยวไปลุยกัน
เราไปลุยกันนะครับผมนี่มีเรามีมืออาชีพอยู่ตรงนี้คนหนึ่ง เนี่ยเนี่ยบ่ออะ บ่อเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย
โอ้แต่น้ำใส
นี่ไหมเนาะ ตรงนี้ใช่ไหม โอ้ย น่าจริงเนี่ยเดี๋ยวจ้องมาปักแล้วเนาะ
ไม่เป็นไรนะ อาหารอ่อย
อ่า บ่อเล็กๆนะครับทุกคนแต่ปลาเยอะมากตรงนี้
เห็นได้เราเห็นปลาเห็นปลา
ก็บลึกเหรอ
ลุงสีก็ใจอาหารนั่นไหมครับจอมอ่ะ ลุงสีก็ใจอาหารนั่นมาก่อน โอเค ไปทุกคนตัวนี้ร้อน ร้อนนะ
ร้อนเลยหาจ้องบ่เอาตกกูจะตกอย่างเงี้ยนะวะเพื่อคลิปตั้งตรงนี้เหรอ
ไม่เป็นไร
มาทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นมุมเดียวนะครับผมเพราะว่าร้อนมากนะครับหรือพี่ออมอาจจะย้ายมุมบ้างก็แล้วแต่จังหวะนะครับผมก็มา
ไม้แรกมาดูกัน กว่าจะได้มาถ่ายเนาะกี่อาทิตย์เนี่ย
อาทิตย์หนึ่งสองสามเลยแหละ เป็นเดือนเลยมั้ง ถึงปะ
ขอให้มาโอ้ยนี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับผม
น้ำใสตกยากมากครับผม
ทุกคน
ได้ได้ดึงเหรอดึงดึง
เหมือนเหมือน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวดูลากดูลากเรียบร้อยโดน โดน
นั่นนั่น
โอ้ ตัวใหญ่ โอเคครับทุกคน ได้มาแล้วหนึ่งแต้ม
เรียบร้อยครับผม นี่ฮะ
เป็นปลาหมอ
โอ้ผมไม่สบายครับผมไม่สบายรักษาผมหน่อยโอ้โอ้ เหี้ยอะไรเนี่ย เอาใส่ไปแล้วก็แล้วก็ตก <laughs> ตกต่อนะตกต่อ รออ๋อเขาใส่ร้อนแล้วนะครับทุกคน ร้อนไหม
ร้อนมาก
ร้อนมากเลยครับผม
ผลงานครับ
นี่คือเรารอกันมานานเหมือนกันนะ
กี่ชั่วโมง สาม
โคตรร้อนเลยนะครับผมก็โอ้โหตากแดดโอ้โห บอกเลยว่าอาหารก็
อาหาร
<laughs> จากเป็นก้อนเลยเหลือแค่นี้นะครับผมทุกคน แล้วก็จ้วงไปนะครับ
ไป
เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ไปชั่งโลแล้วผมได้กี่โล
ปาไปชั่งโลกันครับ
โลละร้อย
เออ
ไป
เสื้อ
ฝันด้วย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อันนี้ไม่ใช่
เรียบร้อย นะครับทุกคนก็
ดีครับ
เป็นที่เรียบร้อย นะครับ
ชั่งโลตรงไหนครับผม ชั่งโลตรงไหน โมง
นี่ทุกคนยังไม่ถึงครึ่งโลเลยนะโอ้โหทุกคน
เดี๋ยวเรามา ขนาดตัวใหญ่นะเนี่ย
ดูดิดูดิดูตัว นะครับ ยังไม่ถึงครึ่งโลเลยพี่ออมจะเอาให้มันครบ
นี่พอเลิศ หัวเข่าทะเลาะแล้ว
เนี่ยพี่ออมจะเอาให้มันครบครึ่งโลไปซะนะครับผม
ก็เหลือประมาณตัวนึง
ประมาณตัวเดียวนะครับ
ตัวใหญ่ๆอะ
ตัวใหญ่ๆตัวเดียวเลย
ถ้าได้ครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปกิน
ถ้าได้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปกินกันนะครับผม
เราไม่ได้เอาไปเขาไปทรมานนะครับ
ครับใช่ครับ
แล้วเบ็ด เบ็ดมีนู่น
เออ
เดี๋ยวมา
เอาอันนี้ไงเบ็ดเบ็ดลุงสีนี่ไงเนี่ยเบ็ดลุงสี
ไม่เป็นไรเอาเบ็ดเราเอาเบ็ดเรา ตัวใหญ่สองตัว
โอ้โหก็ตั้งตั้งตั้งใจวัดกันเกินนะ
ผมวัด ผมวัดขึ้นมา
ตั้งใจวัดตัวใหญ่กันเกินครับทุกคนก็ตัวเล็กที่เรามีก็ปล่อยไปใช่ปะ
ปล่อยหมดเลย
<laughs> ตัวเล็กที่มีก็ปล่อยหมดเลยนะครับผม ถ้าถ้าเป็นตัวเล็กนะถ้าเป็นตัวใหญ่ก็คือ
เก็บ
เอา
ครึ่งโลพอดีสี่สิบบาทคุ้มไหมครับดู
นี่ทุกคนครึ่งโลพอดี
แล้วตัวใหญ่ โอ้ผมเน้นแต่ตัวใหญ่นะตัวเล็กๆคือแบบ
เนี่ยพวกพวกผมเน้นแต่ตัวใหญ่ครับตัวเล็กมันไม่มีเนื้อนะครับผม โหทุกคนดูดิ ว้าว ไง คุ้มค่าแรงไหม งงไหมกู
ผมสี่สิบบาทครึ่งโล
กูมันก็ประมาณว่าตัวละสิบบาทประมาณนั้นทุกคนดูตัวนี้ดิท้องไข่เต็มเลยอ่ะ
อุ้ย ไปเดี๋ยวเอาตังค์ไปจ่ายเขากันครับผม
เอาตังค์ไปจ่ายเขากันครับผมพี่ออมขออนุญาตถอดแมสนั้นร้อนมากหายใจไม่ออกนะครับผม
คันหมานครับนี่
เออ
เปลี่ยนทุ่นปุ๊บวัดรัวๆ โอ้
นะครับเราเอาเงินไปจ่ายเขากันครับผม ร้อนมากทุกคนดูเหงื่อ โอ้ก็มันก็แห้งไปบ้างแล้วนะครับผมเมื่อกี้เยอะมากเลย สตังค์กาป่าสี่สิบบาทตะกี้ โอเคขอบคุณครับ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ
เก็บตกปลา
คลิปตกปลาวันนี้ของเรานะครับผมที่เรามาร้านลุงศรี นะครับก็ขอบคุณลุงมากๆนะครับผมสำหรับการให้พื้นที่ในการมาตกปลาหมอของเราในการถ่ายทำของเรานะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ออมขอ
ไทยทำ
ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม